หมดเลยใช่ไหมครับบัว
ใช่ครับแถวบน
ก็จะมีแถว
คะเราทำปลาหวานตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้มี
พ้อกันยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง สวัสดี อ่า แฟนๆเนาะที่ติดตามแฟนเพจปาดามาแลเด้อเนาะต้องขอบคุณหลายๆคน
ก็จะมีแถว
ผู้ใดที่ ได้ติดตามกันก็สามารถติดตามกันได้เนาะหรือว่าหลายๆคนกำลังเข้ามาติดตามปาดาก็ ขอต้อนรับสู่บ้าน <laughs> เขาเรียกว่าบ้าน
พอเรามาผสมกับ
เราทำปลาหวานตามฤดูกาลเท่านั้นนะคะช่วงนี้มี
พอเรามาผสมกับน้ำผึ้งแล้ว มันก็ดับกลิ่นเองนะดูนะความร้อนนะดูนะ อัสสะกับว่าเสีย ควันอ่าดูควันนะฮะ <coughs> นี่ฮะความร้อนของมันนะความความความร้อน ความร้อนของมัน
ปาดามาเด้อพี่น้อง พบพ้อกันในช่วงเช้าเนาะพอดีว่าปาดามาเก็บหัวสิงไคจะไปใส่อ่อมเนาะไปอ่อมอันน่ะ อ่อมหอยพี่น้อง <laughs> หัวสิงไคเด็ดมาเรียบร้อยแล้วก็มัดไว้เรียบร้อยเพราะว่าเฮาก็ต่อยหอยเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าสำหรับเช้านี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศพอดีว่าพ่อก็เลยเอางัวออกจากคอกจ้ะพี่น้อง เนาะ นี่คือพ่อปาดาเด้อจ้าแล้วก็มีงัวอยู่สองโตวจ้าตอนนี้ เนาะ อ่านี่จ้าสำหรับงัวเนาะนี่คุณพ่อจ้า <laughs> นี่พ่อประดาเด้อจ้าพี่น้องยามมื้อเช้าจ้างัวออก คอกเนาะอ่าสำหรับมื้อนี้ก็อ่าบรรยากาศดีสำหรับยามมื้อเช้าบ่หนาวแรงเนาะมื้อนี้บ่หนาวแรงปานใดก็เลยมาเม้ามอยกับพี่น้องนิดนึงเนาะมาบ้านสวนจ้ะบ่อนสวนที่บ่แห้งแล้งตอนนี้เพราะว่า มันบ่มี ฝน <laughs> มันเป็นช่วงฤดูแล้งฤดูหนาวแล้วเนาะ ตอนนี้จะมาสำรวจต้นหมอกต้นไม้
นี่ฮะความร้อนของมันฮะความความความร้อน ความร้อนของมันก็ติดบวชแล้วนะฮะ บวชได้ลบ sejuk eh di แอดมิงลบ
Ya.
sejuk eh
Lek panas. Eh, lek sejuk.
ลบ sejuk อันนี้ฮะkambing บ่
Ha, hak kambing.
อันนี้ของแพะนะฮะ
อืม
นมแพะนะครับ
ความอร่อยไม่ต้องพูดถึงนะความอร่อยของมันไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่อ่ะอันนั้น อันนั้นนมนมแพะนะฮะนมแพะอันนี้นมอุดนะ อันนี้นมอุบต่อนะฮะ ราคาของมันก็คือ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทพร้อมส่ง
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทพร้อมส่งนะหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทพร้อมส่ง
มาช่วงๆนะเดี๋ยวมัน
ใครที่ สำหรับนมนะนมอุดนะนมอุดใครที่อยากจะเป็น
ปาดามาเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกผู้ทุกคนเด้อที่กำลังมาชมไลฟ์สดสำหรับมื้อนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเบิ่งของดีเด้อพี่น้องเด้ออ่าผู้ใดเข้ามาอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะสำหรับเพจนี้บางคนมักน้ำไปก็ใส่น้ำหลาย บางคนมักน้อยก็ใส่น้อยนะพี่น้องสำหรับกาแฟแต่ว่าปาดาก็ประมาณแก้วนี่แหละ ไปประมาณหกปั๊มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะเทียบเท่าประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะสามารถเทียบเท่าประมาณสองช้อนโต๊ะเฮากับคนได้เลยพี่น้อง แบบนี้ คนแบบนี้เฮาก็สามารถดื่มได้เลยเนาะมันจะซอยเรื่องของคุมหิวอิ่มนานและก็กระตุ้นต่อมไทรอยด์ของเฮาให้เฮ็ดงานได้ดีขึ้นแล้วก็คุมการอยากอาหาร บางคนอยากจะลดสัดส่วนนะกินก่อนอาหารเช้าก็ดีพี่น้องเนาะกินก่อนอาหารเช้าได้เลย เดี๋ยวปาดาจะกินในเบิงเพราะว่ากลิ่นมันหอมอยู่ดีสำหรับน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเนาะ
แก้วเสร็จ แล้วก็เราไปต้มน้ำร้อน นะน้ำร้อนนี่น้ำร้อนนี่อยากจะพูดนะขอพูดตรงนี้เลยนะอยากจะให้คุณลูกค้าเข้าใจ อ่าอยากจะให้คุณลูกค้าเข้าใจนะ อืม เราต้องต้มน้ำร้อนนี่ให้ร้อนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะอ่ะให้ให้น้ำมันร้อนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ให้เดือด
อ่าให้เดือด เดือดนี่มาเดือด
แล้วก็
อ่าให้มันแล้วก็นานๆฮะเพราะว่า นมเนี่ย มันต้องกินกับมันต้องดื่มมันต้องดื่มกับ น้ำร้อนที่สุดร้อนที่สุดในโลกเลยสำหรับน้ำนั้นน่ะ นะถ้าจะให้เดือดก็ให้เดือดนานๆอย่าให้เดือด อย่าให้เดือดอะไรวะ
นิดนิด
อย่าให้เดือดนิดๆเราต้องให้เดือดนานๆเพราะว่า นมเนี่ยเราต้องกินกับ เราต้องกินกับน้ำ ร้อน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 มากๆ
อ่ามาดูซิว่ามันคืออะไรโอ้ยตื่นเต้นพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเป็นกล่องแบบน่าสนใจแห้งอ๋อ อ่าพี่น้องมันคืออย่างเนาะตัวนี้จะเป็น พี่น้องปลาดาแกะกองแล้วตัวนี้เห็นรูปอูฐนะพี่น้องเนาะรูปอูฐจ้าเป็นนมอูฐนะจ้าเออมันเป็นแบบเป็นซองแบบนี้เนาะเดี๋ยวปลาดาจะมาแกะให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็มาชงใส่น้ำหุ่งน้ำฮ้อนหรือว่าเพื่อสุขภาพพอนมอูฐมันก็มีประโยชน์หลายนะพี่น้องเฮาต้องเบิ่งว่านมอูฐเป็นจังไดแน่ นมอูฐลงก่อน กลิ่นหอมพี่น้องแล้วปลาดาก็เห็นเป็นผงเนาะผงสีขาว อ่าเทแบบนี้ก่อนได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะชงด้วยน้ำอุ่นๆแบบนี้ เติมไปว่าหนึ่งแก้วพี่น้องเนาะก็จะหอมกลิ่นของนมมาเลยนะจ๊ะสำหรับนมอูฐจ้าอ่ะตัวนี้ปลาดามีช้อนแล้วก็จะชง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 ลงไปอ่ะเห็นบ่พี่น้องเนาะสีขาวเนาะสีขาวอ่ะดมกลิ่นอีกนิดนึง อืมก็คือมันก็จะมีกลิ่นแบบเป็นนมอูฐนะแบบไม่มีรสกลิ่น อ่าบ่มีกลิ่นคาวเนาะไม่มีกลิ่นคาวคือรู้สึกดีหลังจากนั้นเราสามารถเติมน้ำมะพร้าวสกัดเย็นลงไปได้เพราะว่าอ่านมอูฐก็สามารถช่วยเรื่องของระบายเนาะเรื่องการขับถ่ายได้ดีน้ำมะพร้าวสกัดเย็นถ้ากดลงไปเนาะเราสามารถกดลงก็ได้เนาะถ้าจะคุ้มหิวอิ่มนานลดเพื่ออ่าสุขภาพเนาะขับถ่ายดีๆนำแล้วก็อ่าซอยในเรื่องของการคุมหิวอิ่มนานกระเทียมให้เฮาน้ำหนักลดลง ชิมดูว่านมอูฐและน้ำมะพร้าวสกัดเย็นจะเป็นอย่างไรบ้าง รสชาติจะออกแบบกลมกล่อมเนาะหอมนมอูฐ อ่าสามารถสอบถามผ่านทางประดาได้นะพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดอยากจะเข้ามาศึกษารายละเอียดข้อมูลของผลิตภัณฑ์นมอูฐและการน้ำมะพร้าวสกัดเย็นสามารถปรึกษาประดาได้โดยตรงเนาะก็จะมีแบบว่าอ่าให้ความรู้และก็ให้คำปรึกษาปรึกษาฟรีนะจ๊ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ่มีอันตรายต่อสุขภาพเนาะกินแล้วก็มีประโยชน์สุขภาพดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะก็ฝากน้ำแน่สำหรับน้ำมะพร้าวสกัดเย็นประดาข้าวออยล่ะก็มีในส่วนของนุ่มอูฐเนาะจากหมู่ทางใต้พี่น้อง สวัสดีครับอ่าชื่อในวงการออนไลน์นั่นคือปลาด้าหรือว่าจะเรียกด้าก็ได้ชื่อจริงสุวพัฒน์คณาศูนย์ สำหรับแรงบันดาลใจแรกเลยของปาด้าก็คือเป็นแม่เพราะแม่เป็นผู้หญิงที่แกร่งมากอ่าเพราะว่าแม่ป่วยเป็นโรคไตแล้วก็ ทำให้รู้สึกว่าเออปาด้าต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว อ่าเราต้องบอกว่าทำเพื่อเขาว่าต้องดูแลเขาตลอด ก็คือแต่ก่อนหน้านี้ปาด้าก็ทำงานประจำอยู่แล้วอ่าก็บอกว่าทำงานประจำแต่ว่าไม่สามารถที่จะดูแลแม่ได้ตลอดระยะเวลาทั้งวัน เราก็เลยบอกว่าให้แม่นี่แหละเป็นไอดอลของเราที่จะมาทำงานออนไลน์ตรงนี้ อ่าสำหรับเข้ามาสู่งานออนไลน์แล้วก็คือ การตั้งเป้าหมายของเราว่าอ่าเข้ามาแล้วมันสามารถที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหมอ่ามันมีทั้งอุปสรรค แล้วก็มีทั้งแบบว่าความสุขอยู่ในตัวเดียวกันเลย เพราะว่าเข้ามาแล้วมันไม่ใช่โรยด้วยกลีบกุหลาบมันต้องแบบฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะคนรอบข้างไม่สนับสนุนเราอ่าไม่เข้าใจเรา อ่าแล้วก็มองว่าเราทำงานแบบนี้มันจะเลี้ยงชีพเราได้จริงไหมแต่พอเราทำไป สักระยะหนึ่งผลที่เกิดขึ้นคือมันทำให้เรามีตัวตนในงานออนไลน์มากยิ่งขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจ ว่าเส้นทางนี้แหละที่จะสามารถช่วยเหลือครอบครัวของเราได้ อ่าสำหรับตื่นนอนตอนเช้าประด้าทำอะไรบ้าง <laughs> ก็คืออันดับแรกคือเราต้องมาดูเรื่องของอาหารการกินแล้วเพราะว่าปาด้าต้องดูแลคุณแม่ที่ป่วยด้วยแล้วคุณพ่อก็ที่ป่วยอ่าก็คือทำกับพงกับข้าวในช่วงเช้าหลังจากนั้นอ่าเราก็จะมา ดู อ่าข้อมูลลูกค้าว่ามีลูกค้าเข้ามาสอบถามเราไหมอ่าแล้วก็ตอบแชทอะไรต่างๆกับลูกค้าหลังจากนั้น อ่าเราก็ไป รดน้ำต้นไม้อ่าทำอาหารให้แม่กินเสร็จก็ไปรดน้ำต้นไม้ต่างๆแล้วก็มาไลฟ์สดทำคลิปวิดีโอ อ่าสำหรับรายได้ที่ค้าขายออนไลน์ก็คือถือว่าพออยู่ได้แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวได้ก็คือมันอาจจะไม่แบบ อ่ามีรายได้แบบ เปรี้ยงป้างเลยก็คือมันเป็นแบบสินค้าที่เป็นเฉพาะกลุ่มอ่าเป็น mass product คนที่รักสุขภาพจริงๆก็คือรายได้ก็สามารถอ่าช่วยเหลือ อ่าเรื่องของค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่ารถที่จะพาคุณแม่ไปหาหมออ่าแล้วก็เหลือจากนั้นเราก็เก็บไว้เป็นเงินเก็บก็คือมันก็สามารถที่จะช่วยเหลือ ครอบครัวของเราได้ในแต่ละเดือน อ่าระยะเวลาในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็คือของปาด้าเองคือสร้างมาจะเกือบสามปีแล้วคือตอนแรกๆคือสร้างคนก็ยังไม่รู้จักเราว่าเราคือใครก็คือก่อนหน้านี้ปาด้าบอกว่าก็มีทั้งถ่ายคลิปวิดีโอ
นะทาปากแดง แล้วก็ถ่ายวิดีโอที่กิน คือบางอย่างที่เราทำไปได้หลายครั้ง มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง พอเราทำมาสักระยะหนึ่งนะประมาณปี สอง ปี คนก็เริ่มรู้จักเรามากยิ่งขึ้น ว่าเราเป็นปลาด้าคือเราออกมาทำคลิปวิดีโอออกมาไลฟ์สด แล้วก็ทำเพจขึ้นมา มันต้องใช้เวลาแล้วก็สร้างตัวตนแบบทุกวันทุกครั้งอ่าแล้วก็มีกระบวนการมากยิ่งขึ้น มีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็มีกระบวนการ หลังจากนั้นผลลัพธ์มันก็จะตามมาเอง เราต้องเริ่มต้นทำไม่ใช่ว่าทำวันเดียวปุ๊บ จะเป็นที่รู้จักเลยไม่ มันต้องแบบสร้างทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็เป็นเวลาปี สอง ปี สาม ปี แล้วแต่ว่าใครจะสร้างจุดเด่นของตัวเองออกมาได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเรายังกัก ความสามารถของเราแล้วก็ความเป็นตัวเองอยู่ มันก็จะใช้เวลานานมาก เราต้องแบบเป็นตัวเองนะทำอะไรก็ให้เป็นตัวเองมากที่สุดทำคลิปออกมาทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่น ให้เป็นตัวเองมากที่สุด เราก็จะดึงดูดคนที่จะมาดูเราให้เป็นตัวของเราเอง อ่าพอดีว่าปราด้าก็รู้จักเพื่อนอ่าผ่านทางโซเชียลมีเดียคือทาง Facebook อ่าเป็นเพื่อนทางภาคใต้พอดีว่าปราด้าก็ไลฟ์สดอยู่ แล้วเขาก็เห็นว่าเอออ่าน้ำมะพร้าวสกัดเย็นน่าสนใจนะ ก็เลยได้คุยกันเขาบอกว่าโลกอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์ไร้พรมแดนจริงๆอ่าทุกจังหวัดทุกภูมิภาคก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ผ่านวิดีโอคอลก็เห็นพอดีว่าปราด้าก็อ่าได้ไลฟ์สดแบบนี้เขาก็เห็นว่าเออน้ำมะพร้าวสกัดเย็นอ่ามันเป็นไงบ้างเขาอยากใช้ดูนะปราด้าก็บอกว่าอยากจะแนะนำให้เขาได้ใช้กันเพราะน้ำมะพร้าวสกัดเย็นของเราใช้ได้ตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้านะทาผิวบำรุงผิวได้เราก็แนะนำเขาไปเขาบอกอู้น่าสนใจมากอ่าเพื่อนอยู่ภาคใต้ก็บอกเออทางงานจะส่งไปให้คุณเลยนะไปใช้กันสองขวดเลยอย่างเงี้ยอ่าเป็นขวดประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เพราะว่าเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องของผิวด้วยแล้วก็มีปัญหาเรื่องของหน้าท้องอยากจะลดน้ำหนักปาด้าก็แนะนำว่าเออถ้างั้นอ่าคุณลองใช้สิเพื่อนก็สนใจแล้วก็อ่ะถ้างั้นฉันก็แนะนำให้ไปใช้นะตอนนี้มือปาด้าก็จะจัดส่งแล้วล่ะให้กับเพื่อนๆนะแล้วก็เพื่อนที่รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์นี่แหละทางภาคใต้รอรับสินค้าของปาด้านะอยากจะบอกว่าใช้ดีมากๆ และตอนนี้ปราด้าก็มีช่องทาง ทางออนไลน์แล้วก็ทางสื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า YouTube TikTok อ่าสำหรับช่องแรกเลยคือแฟนเพจก็จะเป็นปราด้ามาลเดอร์ ที่เป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ที่เป็นตัวตนของปราด้าแบบชนบทอีสานอ่าบรรยากาศต่างๆแล้วก็อีกหนึ่งเพจคือเป็นเพจที่เราอ่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์นั่นคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น อ่าราคาถูกสำหรับเพจนี้ ซึ่งมีแบรนด์ปลาด้าโคปลาด้าโคโคออยและก็อีกหนึ่งเพจคือปลาด้าโคโคออยเป็นเพจหลักเลย และอีกอ่าช่องทางก็คือ YouTube ก็จะมีสองช่องที่แบบเรา อ่าทำแบบต่อเนื่องก็คือมีช่องปลาด้ามาลาเดอร์แล้วก็ปลาด้าโคโคออยอ่าก็สามารถที่จะติดตามได้ แล้วก็มีช่องทาง TikTok อ่าก็จะเป็นสุวพัฒน์ ปลาด้านั่นเอง ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายเข้ามาติดตามก็ได้ สวัสดีพี่น้องปลาดามาเลยเด้อมื้อนี้ปลาดากลับมาอยู่ในบ้านเนาะผู้ใดว่าเห็นผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่ากำลังแบบนั่งเฮ็ดดอกมงดอกไม้เพื่อจะเอาไปบุญพระเวทเดี๋ยวตามปลาดามาเด้อพี่น้องว่ามีผู้ใดเฮ็ดแน่ตอนนี้ผู้เฒ่าของเฮาก็มีประมาณ <laughs> สี่ห้าหกคนอายุรวมแล้วเกือบ สองพัน ปีพี่น้องเออเนาะอ่าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเนาะนี่คือผู้เฒ่าบ้านข่อยเด้อพี่น้องกำลังเฮ็ดดอกมงดอกไม้เนาะ เฮ็ดยากอยู่บ่
ยากอยู่ค่ะยากอยู่
ยากอยู่ว่าสัตว์ <laughs> ยากก็ต้องเฮ็ดอยากได้บุญพี่น้องเพราะว่า เฮ็ดดอกไม้ก็คือศาสนาเกิดมาก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงงามเนาะเหมือนดอกไม้สินะเนาะอ่าช่วงใดเนาะเพิ่นจะบุญพระเวท
สงกรานต์เมษาค่ะ
สงกรานต์เมษาเนาะพี่น้องเดี๋ยวประดาขอเบิ่งนิดนิดนึงเนาะนี่เลยพี่น้องนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่าตัวนี้แบบมันจะเป็นดอกไผ่ดอกมันพุ่นเหรอพี่น้องเพิ่นก็จะห้อยไว้แบบนี้เนาะ ก็คือเห็ดก็จะมีแบบว่า
ถือทายเอาติ
หลากหลายเนาะอ่าตัวนี้ ตัวนี้กับเม็ดตุ่มนะจ๊ะเด้อเม็ดตุ่มแล้วยายจีดอยู่ใส่ยายจีด
จ้าจ้าทางคุณจ้า
พุ่นเจจีดพุ่นนะจ๊ะเจจีดอยู่พุ่นเนาะตัวนี้กับเออเป็นผู้เฒ่าบ้านของประดาเองจ้ะพี่น้องเพราะว่ามาซอยกันเฮ็ดเนาะ
ก็มาเกี่ยวอีกเกี่ยวตัวนี้อีกก็มาใหม่นี่
ปลาดาไม่ได้พี่น้องมื้อนี้มาอยู่กับหลานสาวจ้า มื้อนี้มาอยู่กับหลานสาวจ้าเนาะมื้อนี้ป้าดาจะมาขุดอากระปูเนาะไปไปหาหูกระปูเร็ว ใส่หูกระปูอยู่สาย เร็วครับ <laughs> มาเบิ่งว่ากระปูมันจะตัวใหญ่หรือตัวน้อยหรือว่ามันจะมีหรือบ่มีแต่มาเบิ่งกันพี่น้อง ตอนนี้ป้าดากับมาขุดเลยนะพี่น้อง ขุดคู่มือเนาะ หากินแต่ว่าตอนนี้คือดินมันแก่นล่ะพี่น้อง กระปูมันก็อยู่เลิกแล้วเนาะ <laughs> คุดกระปูจ้า จะพ่อบ่เนาะพ่อกระปูหรือว่าพ่องูต้องมาลุ้นกันอีกเทื่อนึง <laughs> หอยปงหอยปังหอยเชอรี่แบบนี้เนาะแต่ว่าปลาดาก็มีอุปกรณ์มา มีสวิงนำเพราะว่าปลาดาจะมาหากุ้งนำพี่น้องกุ้งเนาะกุ้งฝอยกุ้งหน้าบ้านเฮานี่ล่ะแล้วก็มีขุมานำพี่น้องเนาะอาตามปลาดามาเลยจ้าหลานปลาดาก็มีเด้อหลานสาวก็มาจ้าใช่หลานสาวพี่หลานสาว เดี๋ยวเก็บไปนี่เด้อแป๊บนึงเอาขุมานำหลานสาวซื้อไว้ไหนของฮือ นิวเคลียร์เด็ก เด็กขาวเนาะนิวเคลียร์เด็กขาวเดี๋ยวนิวเคลียร์จะถ่ายอยู่นี่พี่น้องเพราะว่าปลาดาจะ <laughs> นั่งกับขึ้นนะจ๊ะนั่งกับนางกับปลาดาเนาะเดี๋ยวปลาดาจะลงห่วยแล้วเนาะนิวเคลียร์กับมีตัวนี้เห็นบอ เนาะมีคู่เนาะนิวเคลียร์จะถ่ายอยู่นี่รอเด้อรอว่าปลาดาจะได้หลายบ่อเนาะอ่ะปลาดาเห็นหอยจ้า ตัวนี้ปลาดาเห็นหอยแล้วจ้า ตัวนี้เป็นหอยปอกหอยปังนะพี่น้องเด้อ เนาะ หอยมักอยู่แถวนี้มันก็ไข่อยู่เนาะมันก็ไข่หอย หลายๆจ้ามีหลายอยู่ พอเดี๋ยวต้ม ต้นละมะกอย โอ้ยพี่น้องมันขึ้นทางพี่ละมันขึ้นโคกแล้วจ้าหอย หอยขึ้นโคกจ้า มีแต่หอยใหญ่ๆพี่น้อง หลายข้าง หาอีกก่อน พอเด็กกินแรงนะพี่น้องเนาะพอเด็กกินแรง <laughs> สำหรับวันนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องได้สำนีแล้วจ้า เนาะได้เฉพาะหอยเด้อมื้อนี้เด้อเจอกันใหม่ อ่าสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ดูรายการหรือว่าคนที่ผ่านเข้ามาชมไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์อะไรต่างๆคือก็รู้สึกดีนะเพราะปาราด้าสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์มาก็ประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะเป็นที่รู้จัก จนทำให้ปาราด้ามีตัวตนบนโลกออนไลน์คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ได้ทำผลิตภัณฑ์แบรนด์ปลาด้าโฮออยของตัวเองนะและที่สำคัญจนทำให้เพื่อนจากนราธิวาสภาคใต้มาเห็นปลาด้าไลฟ์สดแล้วอยากรู้จักกันก็เลยพูดกันออยอ่า enjoy กันนะไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนศาสนาไหนปลาด้าอยู่อีสานอยู่อุบลบ้านเฮาเนาะว่าอีสานอ่าแบบ แจบๆไปเลยพี่น้องเนาะแล้วก็ได้เจอกับพี่น้องทางภาคใต้เพิ่นก็เลยบอกว่าอยากได้สินค้าน้ำมะพร้าวสกัดเย็นของปลาด้าก็เลยส่งไปให้เนาะส่งไปแล้วเพิ่นก็บอกว่าเออ เพิ่นก็ใส่เพิ่นก็มากบัดนี้เพิ่นก็เลยส่งของฝากมาให้ปลาดาคือกันเป็นนุ่มอูฐแบบนี้เฮาก็เลยเป็นแบบว่าอ่าเป็นหมู่กันโดยที่เราไม่ได้ปิดกั้นเรื่องของอ่าพรมพรมแดนอะไรเลยเนาะจะอยู่ภาคใต้ภาคอีสานภาคเหนืออยู่ทุกภาคเป็นเพื่อนกันได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนา เนาะหรือว่าสีผิว หรือว่าจะเป็นแบบว่าชนชาติ หรือว่าเพศยังก็แล้วแต่พี่น้อง เราสามารถเป็นเพื่อนกันได้ ทุกที่ทุกแห่งแค่เฮาเปิดใจเนาะเปิดใจรับกันเรื่องของสินค้า หรือว่าของก่อของกินต่างๆ แลกเปลี่ยนกันได้คือกันเนาะ และป้าดาก็จะชวนทุกคนเนาะไปเบิงชีวิตของหมู่ของปาดาอยู่ภาคใต้เนาะนราธิวาสว่าเพิ่นจะใช้ชีวิตแบบใดแน่มีชีวิตแบบไหนเนี่ยอยู่กินแบบไหน หรือว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่เพิ่นค้าขายกันบ่คือปาดาบ่จังซี่เนาะพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า
อืมครับตึกอะไรนะแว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 ะ TikTok นะทาง TikTok นะคนที่ดูทาง TikTok ก็ นะมาต่อทางทางเฟซเลยนะทาง TikTok เราปิดแล้วไม่อยากคุยแล้วทาง TikTok มันเด้งอีกแล้ว นะไม่อยากพูดแล้วทาง TikTok มันเด้ง อืมเขาเด้งนะทาง TikTok ใครที่เปิดร้านร้านโทรศัพท์มันช่วยบอกนะช่วยบอกมาด้วยอยากจะใช้ iPhone สิบสี่นะแต่ว่าไม่ใจสดนะไม่ได้ใจสดนะอยากจะผ่อนนะ ผ่อนผ่อน ผ่อนเอออยากจะผ่อนนะ อืม นะอยากจะผ่อนนะใครที่เปิด ในห้าร้อยห้าสิบเก้าคนนี้ใครคนไหนที่เปิดร้านโทรศัพท์ช่วยมาทักอุสตาดเยกูเลยนะ มาทักเลยหลังจากปิดไลฟ์แล้วก็ทักเลยนะแล้วก็ขอเบอร์กับแอดมินด้วยนะโทรมาเลยนะ อยากจะใช้ iPhone สิบสี่แล้ว นะ อืม ไม่ได้ใจศพนะไม่ได้ใจศพนะขอพร้อมนะฮะ อืม อืม
Awak nak wak wi sakit kepala hilang.
จะทำให้ปวดหัวหาย
Nak wak wi orak jadi segar.
จะทำให้เส้น สกา จะทำให้เส้น สบาย
Ha. Lepas tu nak wak wi baung-baung hanya tu hilang.
และจะทำให้กลิ่นกลิ่นหันเยนั้นหาย
Kuat.
ควร
Hmm.
อัสะควร
Eh, kuat nak ขาวขาว
อ่าขาวหาย
Ha, tu. Ah, ni untuk bunga Siti Fatimah.
อันนี้ก็คือดอกซิติปฏิมา
Orang tino jangan takut nak minum.
ผู้หญิงอย่ากลัวที่จะดื่ม
Untuk orang tino sahaja. Eh,
ของผู้หญิงอย่างเดียว
นะครับ
ผู้ชายก็ดื่มได้บ่
Oh,
อืม
Nak guna วิธีใช้ nak guna.
หมดเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็จะมีแถว